อ๋อไหนๆมาได้ฟังเสียงของทีมงานออด เจริญซาวแล้วครับจากจังหวัด กาญจนบุรีเราก็มาเจอ ทีมงานเวทีเครื่องเสียง วันนี้มาในนามของวงดนตรีเสียงอีสานเด้อ เสียงอีสานก็มาแห่ที่นี่แหละพี่น้อง ไหนๆก็มาแล้วก็ ชม ตู้ของอาจารย์ก่อนแล้วกันระบบของอาจารย์ก่อนอาจจะไม่ได้อยู่ฟังเสียงเราเด้อ แต่ก็ พาชมระบบเสียงของอาจารย์เนาะ ว่า อาจารย์ใช้อะไรของอะไรบ้างโอ้กำลังขมักเขม้นเลยกะตากแดดตากลมตากนี่อยู่นี่แหละ งานบวชครับผมบ้านโคกใหญ่ กำลังเตรียมความพร้อมครับ รถแห่กำลังเล่นอยู่ครับผม กำลังแห่อยู่นะเสียงตึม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 นะครับเสียงรถแห่นะพี่น้อง เจ้านี้ผมเคยไปฟังเสียงที่บ้านโคกตะพรมครับผมตำบลตระแสง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ไอ้ยะ จาน ไหนผมสอบถามคนไหนได้นี่ จานทำไมได้ป้าย AR รันศิลป์มา ประวัติความเป็นมายังไงตู้ทำไมได้ป้าย AR รันศิลป์มาติด
อ๋อผมไปซื้อต่อเขามาครับ
ไปซื้อของเจ้านี่เลยบอก
ใช่ใช่ครับ
เป็นตู้ของตู้เก่าของอารันศิลป์บอก
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห เจ้าดังบ้านบัวโคก
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนครับผมถามก่อน
อำเภอท่าตูมครับบ้าน
อยู่บ้านอะไร
ลุงปุงครับ
บ้านลุงปุง
ใช่ครับ
อาจารย์เล่นเวทีอย่างเดียวบอก
ใช่ครับเล่นเวทีอย่างเดียว
โอ้ผมก็ไปบ้านลุงปุงไปงานบวชวันนั้นเองเจอ KT ซาว
<laughs> วันนั้นผมลงอยู่ด้านล่างแต่ว่าลงแค่เบสหกใบ
แค่เบรออกไป
ใช่ครับกับกลางสี่ใบ
วันนั้นมีกี่งานสองงานใช่ไหมลุงปุง สามงาน
ประมาณนาคบวชประมาณห้าองค์หกองค์เนี่ยครับ
ห้ากว่ารูป
ใช่ครับ
ห้าองค์
ใช่ครับ
แต่ผมไปเจอเครื่องเสียงสองเจ้าของ
ครับ
KT หนึ่งแล้วของออนิวหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าไออีกสองสามเจ้านี่เขาจะอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อเขาจะอยู่
ในซอยนี้
ในซอยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อแต่อาจารย์ลงเวที
ใช่ผมไม่ผมลงเครื่อง
ลงเครื่อง
แต่ว่าผมมาลงวันที่ 11
อ๋อ
เพราะว่าผมกลับมาจากไออำเภอไออะไรครับ ห้วยทับทัน
ห้วยทับทัน
ผมไปเล่นดนตรีมาก็เลยมาลงวันที่11
โอ้
ลงแค่หกใบก็กับกลางสี่ใบ
อาจารย์เดินสายบ่อยเนาะ
<laughs>
สายเวที
ใช่ครับ
โอ้ใช้อะไรบ้างครับอาจารย์อ่ะ
ก็ power ขับเบสก็เป็น SAE ครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
3,600เนี่ยนะ TX 3,600หมดเลยไหมกี่
ใช่ครับ หมดเลยครับ
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ12แท่นครับ
12แท่นขับเบสหมดเลย
ขับเบสกับเบสข้างละ3
เบสข้างละ3
แล้วก็กลาง
กลาง
2แท่นแล้วก็แหลมครับ
2แท่นแล้วก็แหลม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะฝั่งนู้น
เหมือนกันครับ
เหมือนกันแล้วตัว MT ครับ
เป็นมอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์
ครับ
ทั้ง2แท่นเลยบอกอาจารย์
ใช่ครับ 4,800
4,800 2แท่นเป็นมอนิเตอร์
ใช่
ตัวบน
อันนี้เป็นคอร์สสำรองครับ
สำรองเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะที่อาจารย์ใช้คือมารานี่
มาแล้วนี่2.0 RTA ครับ
ครับผมแล้วก็ XA 32
ใช่ครับ
แล้วอะไร
ดีโฟเป็นดีโฟครับแล้วก็ปลั๊กไฟ
D4 อ๋ออาจารย์วิ่งกับเซิร์งอีสานประจำบ่
ประจำเลยครับ
ประจำเลยเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยผมเคยไปฟังระบบเสียงของอาจารย์ที่โคกตาพรมตาแสง
วันนั้นไฟเล่นไฟบ้านครับมันไม่พอ
เอาวันนี้ใช้เจนเนาะ
วันนี้ใช้เครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่น
ใช่ครับ
กี่เท่าไหร่กี่กิโลครับ
เนี่ยเครื่องปั่นรถแห่เลยครับ
อ๋อเครื่องปั่นรถแห่เลย
ใช่ครับ
อ๋อเอาเครื่องปั่นของเซิร์งอีสานเลย
ใช่ครับวันนั้นแกว่าแกมาไม่ทันก็เลยได้ใช้ไฟบ้านไปก่อน
อ๋อ
ที่จริงน่าไอ้ที่จริงไปเล่นอ่ะมีก็จะมีแต่เครื่องปั่นนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ตู้เขาเรียกสูตรอะไรครับอาจารย์ตู้นี้ตู้เบส
ตู้เบสท่านดูหน้ามันก็เป็นดาวกระจายครับ
ดาวกระจายเนาะ
แต่ว่าคือด้านในเขาจะแก้
อ๋อแกอาจารย์เขาจะแก้ด้านใน
ใช่ครับแก้เป็น F ไอเขาก็ตั้งชื่อ F18
อ๋ออ๋อ
V2 เพราะว่าตอนเอามาที่แรกคือมันออกไม่เป็นลูก
ครับผม
เขาก็เลยแก้ขยับลำโพงนิดหน่อย
อันนี้คือตู้มันหน้ามันดาวกระจายแหละแต่แก้ข้างในเนาะอาจารย์เนาะให้มันกระชับขึ้นให้มันได้ลูกขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดอกลำโพงใช้ของอะไรครับอาจารย์
เป็น อ่า โอบอ้อมครับ
อบอ้อมเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับโอบอ้อม1,200
เสียงกลางก็เป็นตู้ของ PSS
ใช่ครับของช่างสงครับ
ช่างสงเนาะอาจารย์ใช้ดอกอะไรครับเสียงกลาง
ใช่ครับ ค่านี้
คานี้
ค่านี้สองไอ KA22 ครับ
AA22
ใช่ครับ
แล้วเสียงแหลมนะครับอาจารย์
แหลมเป็นตองแปดธรรมดาเนี่ย
ตอง 8เนาะ มอนิเตอร์กี่ใบครับอาจารย์วันนี้
วันนี้มอนิเตอร์6 7 8กับฟิลกองครับ
นี่ครับ เจ้าประจำของเซิร์งอีสาน อยู่บ้านลุงปุงเนาะอาจารย์
ใช่ครับ
ชื่อทีมงาน
ทีมงานบิวซาวครับ
บิวซาวครับผมโอ้เจ้าดังเจ้านี้
ใช่ครับ
ถ้าพูดบิวซาวแล้วคนจะรู้จักครับอยู่บ้านลุงปุงนะครับผมลุงปุงนี่ตำบลอะไรจ๊ะ
ตำบลท่าตูมครับ
ท่าตูมเลยเนาะ
ใช่ครับ
ท่าตูมก็ไม่เบานะพี่น้องเรื่องเครื่องเสียงนะครับแต่ละเจ้านี่สุดยอดสุดจัดเลย
อยู่บ้านเดียวกันกับ KT ที่อาจารย์ไปไลฟ์สด
อยู่บ้านเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับบ้านเดียวกันเลยครับ
ครับผม แจ๋วเลยครับผมอ่ะนี่ระบบเสียงของอาจารย์ก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้อยู่ฟังนะเพราะผมต้องมีงานต่อเนาะอาจารย์
ครับผม
คือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้ฟัง
ได้ครับ
เดี๋ยวเจอกันตามงานก็
เพราะว่าวันที่16ก็มาบ้านพี่นนท์นี่ครับ
อ๋อมาบ้านเสียงอีสาน
บ้านรถแห่เสียงอีสานใช่ครับ
มาลงเวทีป่ะ
ใช่ครับ
โอ
วันที่16
เคครับผมอ่ะ
ครับผม
ประมาณนี้ครับรายละเอียดเดี๋ยวให้อาจารย์เขาเตรียมงานต่อครับผมเดี๋ยวไม่ทันงาน รถแห่ก็ กำลังเล่นอยู่นะฮะ เป็นตู้เก่าของ AR อรัญศิลป์นะครับอาจารย์ไปซื้อมานะครับ AR อรัญศิลป์นะครับ เจ้าดังบ้านบัวโคก ตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมครับ หน้าตาก็สูตรดาวกระจายนะพี่น้อง แต่ว่าแก้พอร์ตข้างในครับ แก้ห้องข้างในให้มันกระชับให้มันออกเป็นลูกนะครับ ผมมาเคยฟังถ้าใครอยากรู้ว่าระบบเสียงของอาจารย์เป็นยังไงก็เข้าไปดูในไลฟ์สด ไลฟ์สดงานขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านโคกตะพรมตำบลตะแสงครับ ในเพจคิวงานรถแห่ก็ได้ครับผมลงไว้อยู่นะไลฟ์สด งานเวทีนะครับระบบเสียงของอาจารย์นี่ระบบเสียงของเจ้านี้เลยฮะบิวซาวครับผม วันนี้ก็มาในนามของวงดนตรีเซิร์งอีสานครับ ของดีเจชานนท์ ประจำกับเซิร์งอีสานอยู่แล้วครับเจ้านี้ ตอนนี้ก็กำลังแห่อยู่นะ แจ๋วครับฝากไปด้วยครับ บิวซาวนะครับ ประมาณนี้ครับผมรายละเอียดเนาะโอ้วันนี้เวทีน่าจะ12นะครับ ใหญ่พอสมควร ฝากไปด้วยกันแล้วกันครับผมฝากไปด้วยแล้วกัน ทีมงานบิวซาวจาก บ้านลุงปุงนะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม อีกหนึ่งทีมงานคุณภาพนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้อง FC เครื่องเสียงไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ก็อย่าโทษผมเด้อที่ผมไม่รอฟังระบบเสียงของอาจารย์นะฮะ ต้องกราบขออภัยจริงๆมีงานต่อนะครับถ้าอยากฟังก็ ไปหาฟังใน ไลฟ์สดคิวงานรถแห่ครับผมงานขึ้นบ้านใหม่โคกตะพรมนะครับผมตำบลตะแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม ไลฟ์สด หลายนาทีอยู่ครับผมระบบเสียงของอาจารย์เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ